นะครับ นี่ ตกชิงหลิวมาครับนี่ ใสสวยๆงามๆเลยครับ นี่ครับ นี่ใสสวยๆงามๆตกปลาก็หมานครับ ยิงหนังสติ๊กก็หมาน ยกยอก็หมาน หวานเจี๊ยบครับนะคนแก้ว สวยมาอีกแล้ว สวยมาอีกแล้วครับ ชิงหลิว แก้วครับ หมานขนาด ยอด นี่ งามงามงามครับงามงาม สวยงามสวยงามนี่ แก้ว บรรยากาศ ตกปลาชิงหลิว บ่อเหมาครับ สวยงามแซ่บสวยครับ สวัสดีครับนะคนวันนี้เรามา ตกชิงหลิวครับ ตกชิงหลิวที่บ่อตี บ่อลุงตีบางวัวครับ บ่อบุฟเฟ่นะครับ90 บาท ชมบรรยากาศนะครับนี่ วันเสาร์คนไม่ค่อยเยอะครับ เสาร์ที่แล้วเราก็ได้ไปใช้สวยเยอะอยู่ วันนี้เราก็มา ได้ไซส์สวยเยอะอยู่ครับ ปลามาเรื่อยๆครับปลามาเรื่อยๆแต่ตอนนี้โดนปลาเล็กถล่มนะครับ ปลาเล็กถล่มนะครับ วันนี้ปลาเล็กถล่ม วัดวืดวัดวืดอย่างเดียวเลยตอนนี้ เราใช้กุ้ง เกี่ยวนะครับ กุ้งเกี่ยววันนี้ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เกี่ยวนะครับผม นี่คนจ้องทุ่นอย่างนี้แหละนะคน สอดเล่นสอดหัวอยู่ ปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กมันเลยไม่ คืนเหยื่อไม่ดึงไปเลยทีเดียวไม่ลากไป จมวืบไปทีเดียวเราก็ยังจะได้สับเนาะนะคนเนาะ มีอาการมีอาการครับมีอาการ มีอาการมีอาการ มีอาการนะครับ มีแล้วเอามีอาการแล้วมีอาการแล้ว มีอาการแล้วมีอาการแล้ว เข้าหรือเปล่า ปลาเล็กกวนเยอะครับปลาเล็กกวนเยอะอย่างนี้ การถอนครับการถอน ปลาเล็กเข้ากินกุ้งเราก่อน มันอยากกินกุ้งอยู่ ตัวใหญ่เข้าไม่ทันครับนะคนตัวใหญ่เข้าไม่ทันเลย ตอดเล่นตอดหัวอยู่นี่แหละ โอ้โหปลาอะไรตัวใหญ่ เมื่อกี้ยังมีอาการอยู่เลย เงียบแล้วเงียบแล้ว อะไรจะลากสักที เมื่อไหร่จะย่าลากสักที ยังไม่ลากยังไม่ลาก ยังไม่ลากครับยังไม่ลาก มีอาการอยู่ ลมก็แรงจริงๆ จ้องทุ่นจนตาลายนะครับ โอ้ จ้องทุ่นจนตาลายเลยวันนี้ โอ้ย ปลากินยาก โอ้ยหลุด โอ้โห หลุดครับหลุด โอ้โหตายตาย ไม่อยู่ วัดแรงนะนานาคน ลุ้นต่อครับ ลุ้นกันต่อครับนะคน เมื่อกี้ก็หลุดครับ ไม่อยู่ ตัวที่หลุดมักใหญ่เสมอครับนะคน มีอาการครับมีอาการเนาะ มีอาการนะครับนะคนนี่ มีอาการนะ มีอาการนิดนึง ใช้คันสปินนิ่งครับตก เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เสาร์ที่แล้วเราก็เอาไปเยอะอยู่ไซส์สวยนี้เราก็ได้ไซส์สวยมาหลายตัวอยู่ ตัวอ้วน นั่งตกชิวๆครับบรรยากาศได้อยู่ นะคน สวยงามไหมเนาะ นะคน ปลาเล็กจะเยอะปลาเล็กเยอะครับนี่ ที่ขึ้น ปลาก็ขึ้นดีดีแต่มัน ตอดแหบเล่นแหบหัวอยู่นะคน เราก็ใช้กุ้งเนาะนี่ กุ้งที่เราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอา เราก็ซื้อมากุ้งไซส์นี้ครับนี่ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเอา แล้วก็เกี่ยวเบ็ด นี่เราก็ใช้เหยื่อ ซิงหลิวครับตกซิงหลิวของเจ้าคุณปู่ผสมกับไฮเกรด ไฮเกรดนะครับไฮเกรด พอได้ตัวครับพอได้ตัวครับนะ โอ้ย ลมแรงครับเป็นคลื่นหมดเลยลมมันมาทางทิศทางเราพอดีเนาะ มันพัดมาทางเราพอดีมันพัดมาอย่างนี้ จ้องทุ่นนี่ตาลายหมดเลย จ้องทุ่นตาลายมันเป็นคลื่นนะครับ จ้องทุ่นนี่ตาลายหมดเลย อยู่ลมพัด ลมพัดดีจริงๆวันนี้ ชิวๆครับวันนี้บรรยากาศ ชิวๆหน่อย บรรยากาศชิวๆวันนี้ มีตัวดึงไหมนี่ ส่วนมากจะเป็นปลาเล็กมันเยอะนะครับคน เราก็สับไปดอกหนึ่ง แรกๆสับไปดอกหนึ่ง หลุดครับ หน้าเบ็ดมันน่าจะไม่ฝัง เบ็ดไม่ฝังเนาะ นะคน เบ็ดไม่ฝัง เบ็ดไม่ฝัง ก็เลยไม่ได้ตัวครับหลุดเฉยเลย เบ็ดไม่ฝัง ลุ้นกันเรื่อยๆครับ เอามาดูครับมาลุ้นกันครับไม้นี้จะโดนไหม ลุ้นกันครับไม้นี้จะโดนไหมมีอาการครับมีอาการ เสียงดังหน่อยนะครับเขาเอารถมาเทปูนครับตอนนี้ มีอาการมีอาการครับมีอาการ มีอาการครับมีอาการ มีอาการครับมีอาการความเจ็บเกิดขึ้น ตอดตึ๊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 ดตอดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยโอ้ย เราว่าจะสับแล้วนะคน อ๋อ ลากไปไหม ลากไปไหม ลากไปไหมลากไปไหม ไม่ยอมลาก ไม่ยอมลากครับนะคนนี้ เอาถอนกันแล้ว จมปุ๊บลงไป จมจมไม่ยอมจม กลัวแต่ปลาเล็กครับ กลัวปลาเล็กมันดึงเล่นดึงหัวโอ้ย กัน โอ้ยนะโคตร ไม่โดนครับไม่โดนธรรมดา น่าจะเป็นปลาเล็กนะดึงเล่นดึงหัวอยู่ โอ้ เซ็งปลาเล็กหนีปลาเล็กไม่ได้เลย มาแล้วนะโค้ชมาแล้ว <laughs> จากวัดมืดมาจังโดนพี่น้อง นี่สวยๆสวยๆเอา จากมืดมานานเนาะ จากมืดมานานนะได้แล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้ว แต้มสวยอยู่นะทุกคนเนาะ นี่ แต้มสวยๆแต้มสวยๆจากมืดมานานครับนี่ ครับครับ เนาะ พอได้เก็บพอได้เก็บได้กำแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาก็ดี ปลามันปลาหน่อยมันหลายครับปลาหน่อยหลาย เสียงดังแน่น้อยเด้อเขาเจ้าที่ปูนครับเขาเจ้าสร้างบ้าน ข้างๆบ่อปลา เอานะคน มีอาการมีอาการ มีอาการมีอาการครับมีอาการ มีอาการมีอาการ มันแหบเล่นแหบหัวอยู่ มันก็ไม่ยอมอยู่สักทีนะคุณปลา เห็นปลาเล็กแหบเลย โอ้ยโอ้ยจมแล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่นะคน ไม่อยู่ไม่อยู่ ได้แต่เกล็ดขึ้นมา <laughs> ได้แต่เกล็ดนะนี่ เห็นเกล็ดมันไหมครับนะคนนี่ขาวๆนี่ ติดปลายเบ็ดนี่ โอ้โห ได้แต่เกล็ดได้แต่เกล็ดพี่น้อง ได้แต่เกล็ดขึ้นมา ตาก็ดี ตาย ได้แต่เกล็ดเลยโอ้ขาดกันพี่น้องรุ่นต่อครับ รุ่นต่อพอมีอาการครับนะคน พอมีอาการครับพอมีอาการ ไม่รู้ว่าเราจะได้เกล็ดหรือได้ใจตัว ไม้นี้ เราจะได้เกล็ดหรือได้ใจตัว ไป ได้เกล็ดหรือจะได้ตัวฮะ โอ้ยน้องเอ้ยบ่ได้อีกแล้ว ขาดอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว ได้แต่หญ้าขึ้นมา ได้แต่หญ้าขึ้นมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้โต ได้หญ้าบ่ได้โตได้หญ้าพี่น้อง ว่าจะเอาลงไปก็ดึงเลยพี่น้อง ตอดรถปลาน้อยบ่ ผมว่าปลาน้อยแท้ๆพี่น้อง ปลาน้อยแท้ๆนี่ ปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อยพี่น้องตอดเด่นตอดหัวอยู่ ได้ วัดวืดวัดวืดอย่างเดียวเลยวัดวืดวัดวืดอย่างเดียวเลยตอนนี้ นั่น โอ้ย ของมันนึงถึงเทื่อแล้วพี่น้องวันนี้วัดแห้งหลายหลาย ตายตายพี่น้อง ของมันนึงถึงเทื่อแล้วไปสู่ใจนอวันนี้นะ อ๋อขออนุญาตปลดก่อนนะคน ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อไหมนี่ วัดวืดวัดวืดตลอดเลยนะคน ปลาน้อยหลายบ่ปลาน้อยกวนนะ กันต่อลุ้นกันต่อไหมนี้จะมีตัวไหม บรรยากาศก็ได้อยู่ครับปลามันก็เข้าดีอยู่แต่ว่าปลาน้อยมันหลาย ปลาน้อยหลายเกิน ปลาเล็กเกินนะ วัดวืดวัดวืดนะน้าเขาก็ได้ หมุนมาแล้ว นะเขา ดีน่าดึงครับ สวยสวยครับนี่ลากมาแล้ว ของเรานี่วืดอย่างเดียวเลย พันมะล่อมแอมเลย <laughs> สายมีพันเลยวัดแรงเกิน วัดแรงก็ไม่ติด วัดแรงก็ไม่ติดวัดเบาก็หลุดครับ เป็นอะไรวันนี้ ค่ำแล้วนะ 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 ค่ำแล้วค่ำแล้ว วัดวืดวัดวืดวัดวืดอย่างเดียวเลย ชมบรรยากาศยามเย็นครับ นั่งตกปลาชิวๆ วัดวืดวัดวืดอย่างเดียว ตอนนี้ปลาเล็กกวน เข้ายากเหมือนกันนะ คน ลมมาอีกแล้ว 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 คน จากวัดวืดตั้งนาน นี่ จากวัดวืดตั้งนานมาแล้วมาแล้ว แต้มสวยๆมาแล้ว โคตรหมั่นไส้เลยนะวัดวืดวัดวืดอย่างเดียวนะหลุดก็มีเนาะ โอ้นี่เอา น่าชมครับ จากนาคน ผมวัดวืดมาเยอะเลย ติดแล้วก็หลุดครับ หนักตึ้งหนักตึ้งในตัวใหญ่ หลุดครับ งัดไม่ขึ้นเลยหลุดออกเลย ขาดเลย ดึงอีกแล้วครับ โอ้โห ไงนะคนดึงอีกแล้วอ่ะ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ เสียงดังหน่อยนะครับเขาเทปูนเนาะ โอ้โหนะคน นี่แหละ วัดวืดวัดวืดดึงไปจนจมนะไม่อยู่ ปลาเล็กถล่มครับตอนนี้ ปลาเล็กเยอะ เยอะมาก ปลาเล็กกวนปลาเล็กกวนครับตอนนี้ปลาเล็กกวน นะคน ตอนไลฟ์สดอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆกินนะ ก็กินดีนะวัดติดตลอดนะตอนไลฟ์สด มีช่วงค่ำนี่ที่วัดไม่โดนสักทีวัดหลุดวัดหลุดวัดวืดเลย เอาลงไปก็ดึงตลอดนะ ปลาเล็กมันเยอะครับปลาเล็กเยอะ เอาลงไปก็ดึงตลอดดึงตลอดนี่ นี่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่นี่ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่นี่นะคน เอาดีขนาดพี่น้อง เอาดีหลี จะวัดวืดวัดวืดตลอดเลย ลากสายไปเลย ลากไปเบาๆ ตึกไปเบาๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่อยู่ครับ เอานะคน ยังไงก็ คงต้อง เอาติดเลย ยัง เอาไว้สรุปผลงานตอนท้ายๆนะคนเนาะเดี๋ยวค่อยมาสรุปผลงานตอนกลับเนาะใกล้จะกลับแล้วล่ะเอา นี้นะครับปลาเล็กกวนบรรยากาศสวยๆครับบ่อเหมาแจ๋วครับรอสรุปผลงานครับ ครับนะคน มาส่งงานครับส่งงาน มาส่งงานเลยเนาะครับเนาะ นี้เอา ส่งผลงานกันเลยนี่ตอนท้ายมาโดนนะนู่น ใสสวยเลยครับนี่ ใสสวยๆนี่ตอนท้ายนี่นะคน เอา คน ชมกันโอ้โหจะดิ้นทำไม นี่ผลงานเรานะคน นี่คือผลงานเรานะครับนี่กินเหลือครับไซส์ที่สวยเลย ไซส์สวยก็งามๆหลายๆตัวครับหลายๆตัวนะคน สวยงาม สวยงาม นี่ ทางเราก็คันสปินนิ่งครับ คันสปินนิ่ง นี่ สวยๆครับ สวยๆ โอ้โห สวยๆ ชมวิวครับนี่ บ่อกว้างเลยนะครับนี่ บ่อลุงตี๋บางวัวนะครับ ใครจะมาก็มานะครับ บุฟเฟ่ต์เสาร์อาทิตย์ครับ บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ล้อมรอบด้วยครับ ปลาก็ไซส์สวยนะครับนะคน ปลาไซส์สวยเหมือนกัน ปลาไซส์สวยนะครับ ปลาไซส์สวยครับ ปลาไซส์สวย ยังไงก็ฝากผลงานครับ กับคงกับข้าวมีให้พร้อมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย